สวัสดีค่ะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios ปี 2021 1.5 cc นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันบ้างนะคะกุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ หน้าปัดประมาณนี้ เข็มไมล์ตรงนี้นะคะ น้ำมัน คันนี้ถ้าลูกค้าใช้ iPhone นะคะ ก็ต่อบลูทูธจิ้มสีเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดบลูทูธแล้วก็ Connect จับคู่บลูทูธแล้วก็สามารถใช้เป็น Google Map แล้วก็ดูพวก YouTube อะไรต่างๆ กับเครื่องนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Android นะคะ ต้องเปิด Hotspot หรือเปิด Wi-Fi นะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในรถเครื่องนี้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Apple iPhone นะคะ ก็เปิด Bluetooth Connect ได้เลยนะคะ จับคู่ ส่วนลูกค้าที่ใช้ Android นะคะ ก็กดตรงนี้ค่ะ ตั้งค่าแล้วก็เปิด Wi-Fi หรือ Hotspot จากมือถือของท่านนะคะ แล้วก็จับคู่ Connect ได้เลย ทีนี้จะเข้าเป็น Google Map หรือดู YouTube อะไรก็ดูได้หมดเลยในนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ปกติได้ค่ะ เปิดปรับความเย็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือ เบาะหนังนะคะ มีจอถอยหลัง เครื่องไม่อืดนะคะ 1.5 cc ตรงนี้ก็ตัวเปิดกระจกด้านข้างเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับตำแหน่งของกระจกตรงนี้ได้เลยค่ะ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 นะคะ ตรงนี้ตัวเปิดน้ำมันแล้วก็เปิดฝาท้าย ฝาท้ายเปิดใช้กุญแจหรือว่ากดเปิดฝาท้ายจากในตัวรถได้เลยนะคะ ที่ใส่กระเป๋ากว้างขวางเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ